ประมาณ1,000จุดนะครับ โซน buy 77 SL 73.5 77.252 นะครับ โซน sell 14 ข้างบนนะครับ 2414.839 SL ไกลอยู่นะครับ SL 18 เลยนะ ถ้า make sense 17.5 sell สั้นมี 2 โซนนะครับ โซนหนึ่งตรงนี้นะครับ ตรง 86 กับอีกโซนหนึ่ง 90 SL 94 โอเคนะครับ จดไม่ทันพี่หมูบอกนะครับ ถ้าจะ sell โซน sell มีอยู่ 2 โซนนะครับ สั้นๆไปก่อน sell เพื่อ buy นะครับ โซน sell โซนแรก ผมชอบแถวแถว86 SL 89 อีกโซนหนึ่งประมาณ 90 90 91 นะครับ SL 94 แต่ถ้าโซนในภาพใหญ่เลยข้างบนนะครับ 14 15 SL 17.5 โซน buy 77.252 SL 73.5 เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกคน ตอนนี้ไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วนะครับ ถ้าเด้งขึ้นไปผม sell ลงมาก่อนนะครับ เนี่ย sell แถวๆนี้ก่อน ชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งก็แถวๆนี้ถ้าใครรอได้นี่เลยนะ 91.91 SL 94 ตอนนี้ยังมอง sell อยู่นะครับ เด้งขึ้นมาก็ยังจะ sell ลงไปก่อน โอเคไหม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ช่วงเย็นนะครับ ทุกคน สวัสดีครับ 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 สวัสดี